ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์ด้วยนะครับ มาดูตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแปนะฝั่งที่หันหลังนะทีมงานสวนเบญนะฮะน้องตียาวนะครับจับคู่กับทางด้านของ อาร์ตนะฮะอาร์ตท่าเรือนะหรือว่าอาร์ตสวนเบญนะครับส่วนฝั่งโน้นนะคู่เฉพาะกิจนะแพนรามสองจับคู่กับน้องแบงค์กิ่งแก้วนะครับเสิร์ฟแปได้หมดทุกคนนะและข้ามหัวแประหว่าง อาร์ตท่าเรือกับแบงค์กิ่งแก้วนะครับ เกมสิบสองแต้มไม่มีดิวชิงรางวัลอยู่ที่ หกพัน บาทนะสำหรับตะกร้อคู่นี้ข้ามหัวแปนะครับมาดูนะฮะหัวอาชีพกับหัวสมัครเล่นนะครับฝั่งทางน้องอาร์ตนะฮะก็ไม่ค่อยถนัดใช้หัวเท่าไหร่นะครับมาสู่เหลี่ยมน้องแบงค์นะน้องแบงค์นี่ก็ถนัดข้ามหัวนะครับหัวตอนนี้นะฝั่งทางสวนเบญพลิกขึ้นนำเป็นสี่ต่อสามยังอยู่ในช่วงต้นเกมอยู่นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะทักทายกันได้นะสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อาร์ตท่าเรือนะสิกวัคซีน ทำอะไรไม่ได้เลยครับสวัสดีครับผมครับผมมาดีนะคุณลูกพ่อเดชนะครับ สนามพุทธบูชามีถ่ายไหมครับวันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะน่าจะยังไม่มีนะสวัสดีครับแอดมินครับผมมาดีผมคุณผมชื่อต้านะเข้ามารับชมนะทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไอขยับจากนิดนะอ่า อ่าละฮะยกไหลเข้ามาจอๆเรียบร้อยนะครับแบงค์กิ่งแก้วนี่ก็เบอร์หนึ่งของกิ่งแก้วเลยนะสลับเหลี่ยมข้ามหัวไปนะครับแผนรามสองนี่ก็นะครับจับคู่เป็นประจำนะสลับแผนกับแบงค์นะครับส่วนฝั่งนี้นะฮะก็ทีมงานเดียวกันนะครับน้องตีนะครับ อืมนะยกล้นไปแต่ยังหัวเวอร์ได้นะสำหรับทางด้านของอาร์ตท่าเรือนะครับ พูดถึงพื้นนะครับพื้นเกมรับต้องยกให้ฝั่งนี้แน่นอนนะเป็นต่ออยู่นะครับแต่ว่าเกมลูกจังหวะเข้าทำต้องให้ทางด้านน้องแบงค์นะครับจะเป็นมืออาชีพกว่านะครับติดเกี่ยวนะครับ ไหลเข้าไปตีไปติดเกี่ยวแผนรับสองยกไหลมาแบงค์กิ่งแก้วแต่หยอดติดเกี่ยวอัตราเรือลากเล่นเองจังหวะนี้โอ้หยอดตัวเองแล้วหยอดไม่ข้ามนะครับ <coughs> จังหวะเมื่อกี้นะครับก็ก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่าไม่ใช่หัวอาชีพนะครับ แต้มสามต่อห้านะเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายออกหลังนะครับ แต้มห้าต่อสามอยู่นะครับ อาร์ตนะฮะเสิร์ฟเข้าตรงกลางไปแผนรับสองยกโล้นมาโดนทำโทษไหมน้องตีแล้วยกไปจอจอหัวเน็ตเอ้าโอ้โหนะฮะมงผิดเหลี่ยมนะครับยังได้อยู่นะครับซ้ำอีกทีนึงนะครับ เรียบร้อยดีนะครับโอ้เกือบไม่ได้นะได้แต้มนะครับหกแต้มเปลี่ยนฝั่งนะดูนะครับว่าไปอยู่ฝั่งโน้นเกมจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าอยู่ฝั่งโน้นนี่ตะวันมันแยงตานะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแสงนี่เริ่มจะเข้าสนามแล้วนะฮะช่วง สามสี่ โมงเย็นนี่นะฮะแดดเข้าเต็มสนามเลยนะครับช่วงห้าโมงนี่แดดจะหมดนะครับก็หนึ่งชั่วโมงนะครับ แข่งขันก็ จะมองไม่เห็นหน่อยนะครับถ้าอยู่ฝั่งโน้นนะอยู่ฝั่งนี้ก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับ หกต่อสามนะเสิร์ฟมาแบงค์เปิดแผนรับสองยกไหลลูกห่างนะโยงหลังไปนะตี ยกเข้ามาลูกห่างเหมือนกัน ตีมาก็ติดเกี่ยวนะเพราะว่าลูกห่างนะครับน้ำหนักไม่ดีพอนะแบงค์ตีอีกทีนึงโอ้โหยังเกี่ยวหลังเท้าได้นะ ยังอยู่นะครับ ลูกทำนะครับแต่ละฝั่ง <laughs> ไปไปมามาฝั่งโน้นนะครับแสบตานะครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เปิดแฉลบออกข้างไปนะครับ อาร์ตบางบ่อเข้าวินไหมครับวันนี้เอ้าโหนะไม่ได้เข้าวินนะได้ที่สองนะครับ สวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีคุณกันเสมอนะเข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเบรกเกมอยู่นะครับ เข้ามาแล้วนะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์ยาวๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเป็นวันหยุดต่อเนื่องนะหยุดชดเชยสำหรับปีใหม่นะครับสนามประเวศก็เปิดให้ได้ซ้อมนะครับซ้อมกันจีบเหลี่ยมหน้าสนามนะไม่ได้ลงกันนะครับถ้าลงรายการนี้จะเป็นวันอาทิตย์นะครับจะเปิดทำการแข่งขันทุกๆวันอาทิตย์เลยนะครับ เป็นตะกร้อนอกรายการสำหรับวันนี้นะครับจีบเหลี่ยมหน้าสนามราคาซ้อมๆกันนะครับแบงค์กิ่งแก้วตีหัวไปยังตักหลังเท้าได้นี่นะครับขึ้นชื่อว่าตะกร้อหลังเท้าเบอร์หนึ่งแห่งประเทศไทยก็ว่าได้นะสำหรับอาร์ตท่าเรือนะครับ ตะกร้อเวทหลังเท้าโอ้โหนะความเป็นมืออาชีพนะครับแต่ก่อนก็ต้องยกให้ทางด้านของจอห์นโคราชนะฮะจอห์นโดฮานะครับ แต่ทุกวันนี้ต้องยกให้ทางด้านนี้นะฮะน้องอาร์ตนะฮะอาร์ตท่าเรือนะครับ ตะกร้อหลังเท้านะครับ เจนางเสียงเงียบแท้แสดงว่าแต้มนำฮ่าเจนางสวัสดีนะน้องโมน้องปอนนะทีมงานวันนี้มาเยือนนะสวนเบญมาเยือนนี่ก็นำขบวนมาหมดเลยนะฮะยกเว้นน้องปอนไม่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพี่ตีนะพี่ตีไปรษณีย์นะฮะตียาวก็มานะครับ อัฐเรือนะพี่สมนะเจนางมาหมดเลยนะครับ แต้มหกต่อสามอยู่นะฮะนำอยู่สามแต้มแผนรับสองไหลเข้าไปแบงค์กิ่งแก้วกดจอจอนะครับติดส้นนะครับ ตียาวไหลมาลูกห่างนะครับมายังติดเกี่ยวแบงค์ต้องลากความสามารถตะบตัวจังหวะนี้อืมยังอยู่นะฮะตียาวโอ้โหโชว์เกมเกี่ยวยกล้นมาซ้ำอีกทีนึงนะแบงค์กิ่งแก้วบอกว่าเหนียวใช่ไหมโอ้โหแล้วยังอยู่ยังไงแปะกินลูกนี้แผนรับสองให้ซ้ำอีกทีแบงค์กิ่งแก้ว เรียบร้อยนะครับโอ้โหต้องซ้ำถึงหลายครั้งเลยนะครับฝั่งนู้นเหนียวนะครับได้ตะกร้อลูกเกมเกี่ยวลูกพื้นนะครับ ปอนกลับบ้านครับนะฮะอ๋อน้องปอนกลับบ้านนะครับ แต้มหกต่อสามอยู่นะครับแบงค์ตัดหยอดไปหาน้องตีตักหลังเท้ากำกึ่งจะล้นตักหลังเท้าเข้ามาเสียนะครับ จังหวะไม่ทันนะครับแปรก็ไม่ทันแล้วนะต้องประคองหลังเท้าแต่ว่ามันล้นมานะครับ แต้มสี่ต่อหกแล้วนะครับ เปิด ลูกนี้ยกห่างต้องแปรข้ามก่อนนะครับโอกาสจะทำแต้มของฝั่งนี้นะฮะน้องแบงค์ทำได้ไหมตีไปยังอยู่นะเกี่ยวหลังยกเข้ามาลูกนี้น้องแบงค์เกี่ยวหลังเท้าได้ช่วยจังหวะสองนะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นห้าต่อหกเหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับโอ้นี่นะความได้เปรียบของฝั่งนะครับฝั่งนี้นะครับ จะ มองชัดเจนกว่านะฝั่งโน้นย้อนแสงนะครับ ตะวันเข้าตานะครับ แต้มหกห้าต่อหกนะครับเสิร์ฟไป ตียาวไหลเข้ามาน้องอาร์ตมงยาวๆออกนะครับตีเสมอไปเรียบร้อยเป็นหกต่อหกแล้วนะครับจากตะกร้อนำห่างตอนนี้กลับมาสู่เกมนะครับทางด้านของคู่เฉพาะกิจนะแผนรามสองกับแบงค์กิ่งแก้วนะครับเข้าหน้าซ้ายตียาวไหลมาลูกนี้ ตีกดหน้านิดนะครับเข้าหน้าขวานะครับอืมนะครับ ตอนนี้มาเสมอกันแล้วนะครับอยู่ที่หกต่อหกนะครับ เจดังเสียงดังขึ้นมาอีกแล้วนะสวัสดีพี่สุริยาด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทักทายสติกเกอร์เข้ามานะครับ เสิร์ฟตัดมาหน้าขวาแพ้รับสองไหลไปลูกห่างแบงค์กิ่งแก้ว ตีสาดยาวไปตียาวยกไหลเข้ามาโลนซ้ำอีกทีนึงนะฮะ อืมตีสาดยาวไปดีนะครับจังหวะนี้นะฮะถ้าตะกร้อไม่แสบตานี้น่าจะเกี่ยวได้นะครับแต่ว่าแสงมันเข้าตานะครับ ก็ต้องเข้าใจแล้วฝั่งโน้นนะครับ พอเปลี่ยนฝั่งปุ๊บนี่สกอร์ฝั่งนี้ไหลยาวๆเลยนะครับ เชียงใหม่ชัดเจนครับผมนะคุณสุขสันต์นะศรีหาบุตรเข้ามารับชมก็นะฮะยินดีต้อนรับสวัสดีพี่เสกด้วยนะคุณเสกสรรถนอมสุขนะครับเข้ามารับชมแพนสู้ๆนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่หกต่อหกนะครับกลางเกมแล้วนะครับ เป็นตะกร้อจีบนอกรายการนะครับชิงรางวัลอยู่ที่สามฝั่งละ สามพัน นะ หกพัน บาทนะครับ จีบนอกรอบนะครับ สำหรับวันหยุดชดเชยปีใหม่นะครับนักกีฬาก็เดินทางเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับตอนนี้ก็บ่าย เอ่อสี่โมงกว่าๆแล้วนะครับ หลายๆค่ายนะครับก็ยินดีต้อนรับด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกสนานกันนะครับ แต้มหกต่อหกอยู่นะครับเสิร์ฟไล่หน้าขวา ลูกนี้ไหลเข้ามา ลูกห่างนะครับติดเกี่ยวแบงค์กิ่งแก้วตีไปยังอยู่นะฮะตียกไหลเข้ามาโอ้ นะครับเรียบร้อยนะครับกระโดดมงนะครับมงไม่ถึงนะฮะแต่ว่าโดดหลอกนะสำหรับน้องนั่นน้องอาร์ตนะครับ แต้มหกต่อหกนะครับ เสิร์ฟกระแทกมาช่องกลางหน้าซ้าย ยกไหลเข้าไปสวยนะครับ อืตีเกี่ยวหลังเท้าของน้องอาร์ตนะ ลากเล่นเองเลยตีมาหน้าขวายังอยู่นะฮะติดส้นแบงค์กิ่งแก้วบอกว่าปล่อยลากเล่นได้นะครับโอ้โหนะครับความสามารถเฉพาะตัวของน้องแบงค์ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ จังหวะยกไม่เข้านะฮะก็ยกเล่นเองนะครับ แต้มหกต่อหกอยู่นะครับแบงค์นะครับเสิร์ฟเข้าช่องกลางไปนะครับ ตียกล้นมาโอกาสทำแต้มแซงนะฮะแบงค์บอกว่าลากเล่นเองเลยดีกว่านะฮะจะได้ง่ายๆนะครับพลิกขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อหกโอ้โหนี่นะครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ว่าทางด้านแพนรามสองนี่ยกล้นนะฮะยกเสียนะครับ นำแล้วนะครับ จากตามหลังนะครับ แต้มเจ็ดต่อหกนะครับ เสิร์ฟไปนะตี ไหลเข้ามาสวยนะครับ กดมาดีเหมือนกันนะสำหรับอาทาเรือนะครับโอ้โหนะตะกร้อนะครับตอนนี้จากแต้มนำตามหลังแล้วนะหนึ่งแต้มนะครับ แต้มหกต่อเจ็ด ตามหลังหนึ่งแต้มนะครับตัดยอดมาหาแผนรับสองรับเอาจังหวะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แบงค์กิ่งแก้วตัดยอดตักหลังเท้าขึ้นอาทาเรือต้องลากเล่นเองตียาวมาแผนรับสองยังไงโอ้นะเสียนะครับ ตีเสมอไปเรียบร้อยนะเป็นเจ็ดเท่านะครับ พี่อาร์ตลูกมงน่ารักแท้นะ <laughs> ใช่นะมงกายภาพนะมงมาเบาๆนะครับฝั่งนี้พร้อมที่จะเกี่ยวนะ หมาหน้าซ้ายเอ้าเปิดไม่ออกต้องลากเล่นเองน้องแบงค์ยังไงตียาวๆไปตีเกี่ยวน้องอาร์ตแล้วนะตียกเข้ามาตัดยอดแพ้รับสองเรียบร้อยนะครับพลิกขึ้นนำนะครับเป็นแปดต่อเจ็ดแต้มนะครับจากตามหลังตอนนี้ก็พลิกขึ้นนำอีกทีนึงนะครับผัดกันนำผัดกันตามนะสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับสูสีเหลือเกินนะครับ แต้มแปดต่อเจ็ดนะครับ เสิร์ฟตัดหน้าซ้ายนะครับแบงค์กิ่งแก้วเปิดให้แผ่นลากเลนแล้วยกสายไม่เข้าต้องแก้ไปติดเกี่ยวตียาวไหลเข้ามาโอ้โหนะกดจ่อๆเข้าหน้าซ้ายของน้องแบงค์นะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะเป็นเก้าต่อเจ็ดแล้วนะห่างสองแต้มเลยนะครับนะเริ่มจะปรับสายตาได้แล้วนะสำหรับฝั่งโน้นนะครับ จากช่วงต้นเกมนี่นะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับเริ่มจะปรับสายตาได้นะครับพลิกขึ้นนำตัดยอดมาแบงค์กิ่งแก้วเปิดแผนรับสองไหลเข้าไป แบงค์กดยาวไป นะครับอืมนะเสียนะตะกร้อนะครับ ตามหลังอยู่สองแต้มเลยนะครับ จากนำมาดีๆนะตอนนี้ก็โดนตีเสมอแล้วก็พลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทักทายเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับเข้ามาก็อย่าลืมนะกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แต้มเจ็ดต่อเก้านะครับโป่งหลังไปหาน้องอาร์ตนะครับเปิดตียกเข้ามาลูกล้นแบงค์กิ่งแก้วบอกว่าขอลากเล่นเองเลยดีกว่านะครับ ขยับไล่มาเป็นแปดต่อเก้านะครับเหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับ อืมนะฮะแพนรำสองยกไม่เข้าแบงค์นี่ก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะลากเล่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องใช้บ่อยหน่อยนะครับความสามารถนะครับสำหรับน้องแบงค์นะครับ แต้มแปดต่อเก้าเม็ดเดียวทันแล้วนะฮะ น้องตีนะยกเข้ามาตีฉลาดนะครับตีปักลงหน้าซ้ายนะหยอดหน้าเน็ตนะครับ แต้มเก้าต่อแปดห่างอยู่แต้มเดียวนะสำหรับทีมสวนเบญมาหน้าซ้าย เก่งใจพอดีนะครับแผนลำสองยกยังไงยังตีดีนะน้องแบงค์นะครับ โอ้โหนะฮะตีไป เข้าฝั่งหน้าซ้ายของน้องอาร์ตพอดีนะครับ แต้มแปดต่อเก้านะครับ ยิงไล่เส้นไปนะครับ ตียาวไหลเข้ามาอาร์ตอืมนะฮะยืนอยู่ตรงนั้นพอดีนะสลับเพชรรับสองยกเข้าไปจ่อหัวเน็ตไม่เหลือนะครับตีเสมอไปเรียบร้อยนะเป็นเก้าต่อเก้าแต้มนะครับโอเพนรามสองนี่เดาทางนะครับถูกที่ถูกเวลาด้วยนะครับยกแล้วก็ยกดีด้วยนะครับ ตอนนี้สกอร์มาเสมอกันอยู่ที่เก้าต่อเก้าดูนะว่าท้ายเกมใครจะนิ่งนะ เสิร์ฟไปไล่เส้นตียกเข้ามาอาร์ตนะฮะกด จ่อๆเหมือนกันนะครับลูกเช็ดลงหัวเน็ตนะครับ สวัสดีนะครับคุณน้อยผู้แตกด้วยนะที่เข้ามารับชมนะครับทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ เก้าต่อเก้านะตัดยอดมาหาแบงค์นะเปิดแทนรับสองไหลลูกห่างนะ ตีสาดยาวไปตีเกี่ยวอาร์ต ตีไหลโอ้โหลูกล้นมาทำส้มหล่นแผนรับสองยังไงยกเข้าไป ตีสาดยาวไปยังอยู่นะครับซ้ำอีกทีนึงล้นแล้วนะโอ้ ยังไงนะล้นถึงสองครั้งตักหลังเท้าไม่ได้แล้วนะครับ ให้ยกสองครั้งก็หลุดสองครั้งเลยนะสำหรับทางด้านของน้องตีนะครับ ฝั่งนี้นะครับพลิกขึ้นนำนะครับ สิบต่อเก้าแต้มนะครับ เกมเท่าไหร่แพนแพนเกมเขา เกมสิบสองแต้มนะครับ เก้าต่อเก้าแต้มอยู่นะครับตอนนี้นะครับ นะกรรมการขึ้นแต้มผิดฝั่งนะครับ เกมแต้มยังเก้าต่อเก้านะเกมสิบสองแต้มไม่มีเดียวนะครับขออภัยที่ผมแจ้งแต้ม ผิดไปนะครับ ยก ไหลล้นมา จังหวะนี้ฟาวโอ้โหท้ายเกมทางด้านน้องตีนะครับ ยกเสียไปนี่หลายจังหวะเลยทีเดียวนะครับ นะฮะฝั่งทางกิ่งแก้วนะครับกับรามสองนะครับพลิกขึ้นนำเป็นสิบต่อเก้าแล้วนะครับนี่นะท้ายเกมจังหวะขาดขาดเกินเกินนิดๆหน่อยๆนะครับ รายละเอียดของเกมนะครับสิบต่อเก้าแล้วนะครับเสิร์ฟเข้าช่องกลางไปน้องตี control ลูกได้ไหมกลัวล้นลูกห่างเลยนะครับทีนี้ติดเกี่ยว แขนรับสองล้นไปเหมือนกันโอ้หัวเวอร์นะสำหรับแบงค์กิ่งแก้วนะครับขยับขึ้นแท่นไปเรียบร้อยนะเป็นสิบเอ็ดต่อเก้าแต้มนะครับ เม็ดเดียวเกมนะดูว่าจะปิดเกมลงไหมน้องตีนะต้องยกให้ได้นะครับช็อตสุดท้ายนะครับ เม็ดเดียวนะสิบเอ็ดต่อเก้านะครับ เสิร์ฟทัดหัวเน็ตไป ลูกนี้ยกเข้ามาพอได้นะ เรียบร้อยนะครับอืมนะฮะ กว่าจะได้นี่เขาขึ้นแท่นไปแล้วนะสวนเบญนะครับ แดดยังตาใช่นะฮะแดดยังตานะครับสนามอยู่ตรงไหนครับเอสสนามอยู่หลังสนประเวศนะครับอยู่ใกล้ๆสี่แยกประเวศนะครับประเวศบุรีรมย์นะชื่อของสนามสนามปลาสวายพิฆาตนะครับ แบงค์บงโยงหลังเอานะครับมีความหวังแล้วนะสำหรับทีมงานสวนเบญไล่จี้มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดเหลือแต้มเดียวทันนะครับจะชะล่าใจไม่ได้นะขึ้นแท่นไปก็ห่างเพียงแค่แต้มเดียวนะครับฝั่งโน้นไล่มาตีเสมอนี่อึดอัดแน่นอนนะสำหรับฝั่งทางด้านของแพนกับน้องแบงค์นะครับ แต้มสิบต่อสิบเอ็ด เสิร์ฟมานะแบงค์เปิดแผนรับสองไหลเข้าไป กดจอจอนะครับอืมนะครับ เอาละฮะโอกาสปิดเกมอีกครั้งหนึ่งของฝั่งทางด้านแพนกับแบงค์นะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเสิร์ฟไปนะน้องตี ยกไหลมาน้องอาร์ตยังได้อยู่นะครับมงพลิกเน็ตลงนะครับมาล็อกท้ายเกมนะครับบีบหัวใจแล้วนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดูว่าจะตีเสมอได้หรือเปล่านะสำหรับทีมงานสวนเบญนะครับ สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ เสิร์ฟมาแบงค์กิ่งแก้วเปิดแผนรับสองไหลเข้าไป ติดหลังเท้าลูกนี้ต้องแก้ก่อนนะครับเปยาวๆมานะครับรับหนึ่งสองไหลเข้าไปน้องแบงค์ลูกห่างตียาวไปติดเกี่ยวตีเสมอได้ไหม เรียบร้อยนะฮะน้องอาร์ตทำได้นะครับตีเสมอไปเป็นสิบเอ็ดเท่านะครับโอ้โหฝั่งนี้ต้องล็อกร้อยแล้วนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นก็จะเกมเหมือนกันนะครับ โอ้ตะกร้อมามันท้ายเกมนะพลิกไปพลิกมาจริงๆนะครับมาดูนะครับฝั่งละหนึ่งแต้มนะครับแต่ว่าฝั่งทางด้านน้องแบงค์นะฮะกับแผนรับสองนี่ต้องล็อกให้อยู่นะครับพลาดไม่ได้แล้วนะครับเม็ดเดียวนะครับ set point ครั้งแรกของสวนเบญนะครับ จะปิดเกมลงไหม เสิร์ฟมาเข้าช่องกลางนะครับแบงค์เปิด แพนไหลสายเข้าไปโอ้ นะฮะ เกมเลยนะครับน้องแบงค์นี่เปิดเข้าหน้าซ้ายของแพนรามสองพอดีนะครับแพนก็ยกซ้ายไม่เข้าจุดนะพลิกขึ้นนำท้ายเกมเลยนะครับนะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะก็ ขอตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาคานก่อน นะปิดเกมก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านด้วยนะที่เข้ามารับชมนะครับทั้งร้อยกว่าท่านเลยนะร้อยสองท่านนะ สวัสดีนะครับ